เย้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Play สามร้อยหกสิบเก้า before นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม K-On นั่นเองนะครับ เรียกง่ายๆนะครับ อ่า โอเค เริ่มเลย ก็ พักจากไอ้เฟดดี้ไปก่อนนะครับ โอ้โห ไอ้คลิปที่แล้วนี่คือแบบปวดหัวมาก คือสับสนนะนะครับ อ่า อันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแนวไว้เออเล่นเกม เล่นเกมน่ากลัวมาก่อน horror horror มาก่อน อยู่ดีมาเล่นเกมเบลเบลน่ารักอย่าง K-On นะครับ เป็นเอ่อถ้าใครไม่รู้เนี่ย ผมขอพูดอาจจะยาวหน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครถ้าใครขี้เกียจฟังผมพูดยาวตอนนี้ คือตั้งแต่ช่วงเนี้ยคือจะเป็นช่วงที่อธิบายระบบเกมนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ แต่ถ้าคนที่รู้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอ่อไอ้นี่ไปให้เรียกไง กดข้ามไปได้อ่ะก็คือกดข้ามไปหลังจากจบนี่ผมพูดนะนะ โอเค เกมเนี้ยถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็คือ มันเป็นเกมแนวกดจังหวะ ให้กดเราให้เราเล่นกดตามเพลงนะครับ อ่ะ ตึกตึกอะไรแบบเนี้ย อ่ะ ตามเพลงที่มันเป็นเพลงที่อยู่ในอนิเมะ ก็ K-On เนี่ยไงก็มีคนรู้จักแล้ว แต่ละคนที่ไม่รู้จักเนี่ยมันก็คือเกี่ยวกับวงดนตรีแป๋วแหววนะครับ ก็คือไปหากันดูกันเองครับ ผมไม่ spoil ถ้าคนที่ยังไม่ดู อ่ะ แต่ถ้าคนที่รู้จักอยู่แล้วก็จะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วว่ามันคือเกมกดจังหวะ เพราะส่วนมากก็มีคนที่รู้อยู่แล้วนะ จริงๆ อ่ะ ผมเล่นไปแล้ว แต่ผมเล่นส่วนตัว ผมไม่ได้ไปเล่นอะไรนะ เพราะกลัวติดลิขสิทธิ์ แต่คลิปนี้อยากลองครับ ว่าก็โดนนะ <laughs> โดนลิขสิทธิ์ คือคลิปเนี้ยไม่รู้ว่าจะได้ปล่อยลงหรือเปล่า ถ้าได้ปล่อยลงแล้วมันโดนลิขสิทธิ์ไม่ได้หนักหน่วงถึงอะไรขนาดนั้นก็โอเคนะครับ แต่ถ้าโดนก็อาจจะไม่ได้ดูกันนะครับ อ่ะ ไม่รู้นะ <laughs> โอเค ผมก็จะขอเริ่มเล่น save ใหม่ก็แล้วกัน ก็คือ เอ่อ ถ้าผมเล่น save เนี่ยครบหมดทุกเพลงแล้วเนี่ย ผมจะกลับมาเล่น save เก่าให้ท่านผู้ชมดูก็แล้วกัน เพราะผมจะไม่ไปเล่นปลดล็อกชุดอะไรใน save ใหม่ เพราะผมไม่อยากไปเล่นนานขนาดนั้นครับ เอาเวลามาเล่น save เก่าปลดล็อกนู่นนี่นั่นดีกว่า โอเคครับ ก็เริ่มกันเลย มันมีเนื้อเรื่องด้วยนะประเด็นอ่ะ อ่ะกดไม่ได้ด้วย โอเค เอ่อ กดนี่ มันยังไม่มี save เออ แล้วเราไปเล่นนะครับ โอเค นี่ เออ ไปกดไอ้ save มันมีเนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวลองแปลดูเอา
นี่ทุกคนจะเอ้อระเหยกันไปถึงเมื่อไหร่กันเนี่ย เย่าชินอิจิ นี่ ริสึ เธอเป็นหัวหน้าชมรมนะ ถ้าเธอเป็นแบบนั้นรุ่นน้องจะเอาอย่างดีเหรอ ยุยก็เหมือนกัน มาแสดงดนตรีกันเถอะ ฮะ แสดงดนตรีเหรอ ก็ใช่นะสิ พวกเราเป็นชมรมดนตรีเบาโรงเรียนซากุระนี่นา เอาน่า อาซึสะ จะดื่มน้ำชาหน่อยไหม รุ่นพี่มุกิ วันนี้มาเข้ากิจกรรมชมรมให้เหมือนกิจกรรมชมรมดนตรีเบากันเถอะค่ะ เอ๊ะเฮ้เฮ้ ต้องทำยังไงนะ เลือกแสดงดนตรีจากมุมด้านซ้ายและกดเข้าสู่โหมดนั้นเลย
โอเค หาเมื่อกี้
งั้นทุกคนมาลองทำกันเลยดีกว่า
โอเค อัดอยู่ ผมต้องเช็คนะครับว่าอัดอยู่หรือเปล่า อ๋อ มุกิพูดอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค ผมอาจจะไม่ได้แปลสดๆนะครับ อาจจะไปแปลหลังไมค์นะครับ ต้องไปพากย์หลังไมค์นะครับ อ่ะ โอเค
เดี๋ยวก่อน ก่อนแสดงดนตรี ดูนี่ก่อน นี่คือกฎของชมรมดนตรีเบา
ความมั่นใจของริสึมันหนักแน่น หนักแน่นเหลือเกินนะ เออ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายระบบการเล่นนะครับ ก็ใครไม่รู้ก็สามารถดูได้ครับ แต่ผมรู้แล้วว่ามันเล่นยังไง รู้แล้วว่ามันเล่นยังไง แล้วกด โอเค กด enter
อ๋อ สมกับเป็นลิสึจริงๆ เตรียมพร้อมแล้ว ไปกันเถอะ ทุกคนตามฉันมา เอ้ย
โอ้ย ประมาณนั้นนะ โอเค ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะติดลิขสิทธิ์ขนาดไหนนะครับ โอเค ก็เพลงนี้ก็ เริ่มแรกก็มีประมาณให้สี่ สี่เพลงเอง เราต้องเล่นให้ได้ระดับ ไม่ ไม่ระดับ A ก็ต้องปลดล็อก เออ คือเล่นให้ผ่านนะครับ ประมาณนั้น เริ่มเพลงแรกเลย เพลงนี้นี่ดังมาก เอ่อ เล่นตัวละครยุยก่อนก็แล้วกัน โอเค เริ่ม เพลงนี้นี่คือดังมากครับ อย่างที่บอกเกมเนี้ย ใครคิดจะเล่นนะ คิดให้ดีๆครับ คุณต้องมีความอดทนสูงครับ ถ้าอยู่คิดถ้าคิดดีๆอยู่ดีจะมาเล่นเนี่ย อย่าครับ อย่า ที่ผมห้ามเนี่ย ไม่ใช่เพราะอะไรนะ มันหนุกก็จริงครับ แล้วเราได้เล่นเกมที่ เออ เรารัก เป็นอนิเมะที่เรารักอะครับ เออ อันเนี้ยผมเข้าใจ แต่คนที่ไม่ชอบเกมกดจังหวะ อย่าเล่นครับ เพลงแรกๆเนี่ย อย่างเพลงเนี้ยมันง่าย แต่ถ้าไปเล่นเพลงท้ายๆเนี่ย จะร้องจ้าครับ ผมพูดได้แค่นั้นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นไปได้ไงนะ สงสัยจะเป็นเพราะว่าอยากอยากเล่นเพลงแบบให้มันจบ ก็เลยเล่นผ่าน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอวดตอนตอนผมเล่นครบหมดทุกเพลงก็แล้วกัน อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีกี่ part นะ เอ่อ ของเกมเนี่ย ถ้ากระแสดีหรือไม่ดีก็ผมก็ทำ แต่ว่าถ้ามันไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรมากอะ ผมผมทำลงได้ แต่ถ้ามันติดลิขสิทธิ์มากอะ ผมก็อาจจะไม่ทำครับ <laughs> แบบติดลิขสิทธิ์แบบเจ้าของเพลงไม่อนุญาตอะไรเงี้ย ผมอาจจะไม่ทำครับ แต่ถ้ามันมีติดลิขสิทธิ์แบบอาจไม่เห็นบางพื้นที่บ้างเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ก็ถือว่าหนักหน่วงแต่เออยังลงได้ก็โอเค แต่ถ้ามันติดลิขสิทธิ์เฉยๆไม่ได้ขึ้นสถานะอะไรมากแบบเขาอนุญาตอะไรเงี้ย ผมก็โอเค ได้ได้ได้ เพราะบางคลิปที่เห็นผมลงมีเพลงอะไรเงี้ย มันก็มีขึ้นสถานะติดลิขสิทธิ์เฉยๆ แต่เขาอนุญาตได้ โอเค ถือว่าโอเค แต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยต้องใช้สมาธิสูง แล้วก็ต้องตั้งปุ่มด้วยครับ อยู่ดีๆจะมาแบบกดมั่วๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ ต้องตั้งปุ่มพร้อมก่อนเล่น ปุ่มที่เราถนัดด้วยนะครับ อันนี้ผมตั้งปุ่มไว้มันเลย เออ โอเค แล้วผมก็เล่นจนจบไปแล้วไง ก็มันก็มีฝีมือระดับหนึ่ง เนี่ย ถ้าคนที่เล่นแรกๆเนี่ย บางคนอะนะ ที่ไอ้นี่ก็อาจจะไม่ได้ระดับ A แต่ถ้าอาจจะได้ระดับ C B หรือ D นั่นแหละ แต่ถ้าคนที่เออพอเข้าใจก็เล่นจะได้ระดับ A เพราะว่าเพลงแรกมันเป็นเพลงให้เราวอร์มเฉยๆครับ อ่ะ เข้าสู่เรื่องอีกรอบ ตื้อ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  K-On
อ่า ซ้อมเสร็จแล้ว เหนื่อยจังเลย มุกิมีอะไรให้กินบ้างไหม มีเค้กอยู่นะ จะดื่มชากันด้วยไหม
เมื่อกี้เราข้ามเนื้อเรื่องเกินไป นี่ก็จะเป็นระบบให้ของกินครับ เอ่อ ต้องเอาเค้กให้ใครดี ลองให้มิโอะ เพราะผมให้ยุยหลายรอบแล้ว จริงๆ ให้มิโอะ ไม่ได้ ต้องยุยเท่านั้น แหม กำหนด คือหาก
ว้าว เค้กอร่อยจังเลย
คือฮายุยยุยกินคนเดียวแต่ทุกคนอ่ะอาซึสะมุกิเอ่อริสึมิโอะหันมามองอ่ะว่าเฮ้ยเรื่องกูอ่ะไม่มีเหรออะไรประมาณนั้นอ่ะ คือฮามาก
ยุยกินอยู่คนเดียวไม่ยุติธรรมเลยฉันก็อยากกินด้วย
ริสึหัวร้อน
พรุ่งนี้ก็อยากกินมาเดลแลนจังเลย รบกวนรุ่นพี่ยุยซ้อมอย่างจริงจังด้วยค่ะ
เออหา คือเขาก็จะอธิบายพวกระบบต่างๆนะครับแต่ผมก็อาจจะไม่ได้แปลให้อะไรขนาดนั้นครับอืม เพราะว่า ถ้าสำคัญมันก็จะเป็น คำพูดของตัวละครครับอืม แต่บางบางฉากมันก็เอามาจากอนิเมะครับอ่ะ เหตุต่อมา เพลงนี้เอ่อ ขอเล่นเป็น อ่า เอ่อมิโอะก็แล้วกัน ตาม เรียงเรียงตามไทม์ไลน์ก็แล้วกัน จริงๆถ้าพูดตรงๆคือมิโอะกับริสึโผล่ออกมาก่อน และยุยก็โผล่มา คือยุยอะโผล่มาตอนแรกที่นอนตื่นสาย แต่ว่า มันช่วงแรกๆมันจะไปโฟกัสที่สองคนนี้มากกว่าคือยุยเอมิโอะกับ ริสึนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่า แต่ก็เราไม่ต้องไปจริงจังเลยมาก เพลงนี้มุกิร้องเว้ย ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์ขนาดไหนเนี่ยแหละประเด็นเนี่ย คือผมอยากอัดเกม K-On มากแต่ มันติดลิขสิทธิ์มากน้อยขนาดไหนเนี่ยแหละคือคลิปเนี่ยท่านผู้ชมจะได้พูดจะได้ยินผมพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์เยอะมาก แล้วอาจจะไม่ได้ฟังเพลงแบบเพราะๆอะไรขนาดนั้นไงเพราะมีเสียงผมแทรก แทรกไม่ให้แบบเออ YouTube เขามาเล่นงานเราเยอะครับ <laughs> อืม เพลงเนี่ยผมไม่เคยฟังเพิ่งมาได้ยินในเกมเนี่ยแหละตอนเล่นครั้งแรก แต่ละเพลงผมไม่ชอบ มีเกมเนี้ย <laughs> พอเล่นไปมันก็ชินแล้วไงเลยชอบ อืม อืม เสียงเบสมีอกนี่แบบมีอกเออมีอกอะไรวะ เอ่อขอโปรโมทอีกช่องหนึ่งด้วยครับเอ่อมันไม่ได้หามาได้ง่ายๆครับช่องนั้นจะเป็นช่องรีวิวของถ้า ใครสนใจอยากดูผมรีวิวของก็สามารถไปดูได้ครับ เป็นรีวิว figure อะไรเงี้ยทุกอย่างครับคือมี figure มีแผ่นซีดีหนังแผ่นซีดีเพลงอะไรเงี้ยสามารถไปดูได้ครับอ่า ทั้งใน Facebook และทั้งใน YouTube ครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่คลิปเดียวครับรีวิว figure มิโอ ดูดิ ความน่ารักของบุกิ อืม อาจจะได้เสียงกดคีย์บอร์ดแบบ แจ๊ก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  เพราะคีย์บอร์ดผมมันเป็นแนวนี้อยู่แล้วครับ ได้รับต่อมาเป็นมรดกครับ ต่อจากแฟนพี่สาว แฟนเก่าพี่สาวผมครับ อ่า และอย่างที่บอกครับ ถ้าเสียงไมค์ผมมันดังเกินไปหรือ เอ่อ เรียกไงดีอะ มันดังเกินไปหรือมันเบาเกินไปก็ต้องขออภัยแล้วเสียงเกมมันดังหรือเบาเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เออ พูดถึงเดี๋ยวผมไป ไปเพิ่มเสียง เอ่อ เกมนิดหน่อยดีกว่า กัน กันเผื่อไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อน ถ้าออกน่าจะมีคัตซีนอะไรอยู่ นี่ ระดับ A ช่ำแมวจริงๆ แต่ละเพลงที่เราเล่นคือถ้าเราเล่นได้ระดับ ระดับ A มันก็จะปลดล็อกของเสื้อชุดเสื้อผ้าผมอะไรอย่างงี้ด้วยครับ ของตกแต่งที่หน้าตาอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวขอไปเพิ่มเสียงแป๊บนึงครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอได้ ต่อมาก็เพลงนี้เลย เป็นเพลงที่เบาสบายหูมาก ผมก็เพิ่งจะเคยฟังเพลงในครั้งแรก ขอเล่นเป็นมุกกิกันแล้วกัน ไม่ต้องเรียงตามทำลงไทม์ไลน์แล้วแล้ว เราอยากเล่นตัวไหนเราก็เล่นไปเลย เออ รอบนี้เป็นเพลงของยุยนะครับ ฮิราซาวะยุย ฮิราซาวะยุย ผมก็ออกชื่อไม่ค่อยถูกครับ สำเนียงชื่อของเขานะครับ ตึงตึง ตึง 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 แต่ละตัว แต่ตัวละครแต่ละตัวที่เราเลือกเล่นในเพลงเพลงนั้นก็คือถ้าสมมุติผมเล่นมุกกิใช่ไหม มันก็จะเป็นคีย์เป็นโนที่เสียงดังกว่าเสียงอื่นนะครับ ถ้าสมมุติผมเล่นเป็นลิสึเสียงกลองลิสึจะดังกว่าเสียงอื่นครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีที่ตัดระบบเสียงได้ดีมาก เออ แต่จะว่าไป Girls' Band Cry ก็จะออกเกมใหม่มาแล้วเนี่ย ยังไม่ออกแต่ว่ากำลังจะออกมาใหม่ แล้วก็มีภาค ไม่รู้ว่าภาคใหม่หรือว่าภาคเดิมที่แบบเพิ่มฉากที่ไม่มีเข้าไปหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ไปดู ผมอยู่ ผมไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไง ผม อยู่ใกล้ๆแหละ คือออกไปถนนเนี่ย ใช้เวลาไม่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง ก็ถึงกรุงเทพแล้วไง แต่มันที่ เอ็ม บี เค กับไอ้นี่ ถ้าไปดู เออ เมกา ไม่ ไม่ ไม่ใช่เมกานะ มันห้างขายของเล่นโมเดลฟิกเกอร์ พูดผิด ก็คือไอ้ ที่เขาไปเที่ยวกันแหละ สยาม เออ สยามพารากอน เมเจอร์สยามพารากอน เออ แล้วก็ เอ็ม บี เค ที่ เอ่อ ในกรุงเทพ แล้วก็นั่นแหละ F F I S F นั่นแหละ เออ <laughs> ผมพูดชื่อไม่ค่อยถูก มันไกลไง ผม ผม มันไม่คุ้มกับค่าเดินทางไง ผมไม่ได้มีรถส่วนตัวขับไปอย่างนั้นไง เออ ก็เลยเสียดายไม่ได้ไปดูครับ ว่าเดี๋ยวจะลองหาโปสเตอร์ ขอซื้อจากคนอื่นต่อครับ โปจินี่ผมก็ยังไม่ได้ดูนะ ตอนเนี้ย ที่ดูคือ Girl Band Cry แล้วก็ มา K-On มาที่หลัง จริงๆอะผมต้องเริ่มดู K-On และไล่เรียงก็คือมา K-On เสร็จมาโปจิ โปจิเสร็จก็ต้องมา Girl Band Cry แต่ที่จุดเริ่มต้นคือไอ้ดูอนิเมะแบบเนี้ย คือ Girl Band Cry และผมก็เออชอบ ชอบก็เลย เออเห็นเขาบอกว่าสนุกสนุกอะไรเงี้ยไอ้พวก K-On โปจิอะไรเงี้ย ผมก็เลยสนใจสนใจ K-On แหละ เพราะเจอไอ้ไอ้เพลงเนี้ยเข้าไปเนี่ยแหละเนี่ยไอ้เพลงเนี้ย เจอเพลงเนี้ยเข้าไปแหละ ก็เลยเออ ผมก็เลยว่า ลองดู พอดูมันก็สนุกอะเออ คือการว่าตอนนี้ผมชอบ K-On มากกว่า Girl Band Cry มันไม่ได้ซีเรียสถึงขั้นนั้น คือมันทำให้เราฮาครับ แต่มันก็ยังมีได้ประโยชน์จากการเล่นดนตรีอะไรบ้างที่แบบ เออ ดูแล้วมันยังมีได้ประโยชน์มาบ้าง ผมก็เลยชอบ K-On มากกว่าตอนเนี้ย Girl Band Cry ก็เลยอยู่อันดับสองครับ แล้วก็กดไม่ติดนะครับ อาซึสะเลยไม่ได้ใช้ท่าทาง ทำให้เราดูนะครับ คือเป็นความมั่นใจนะครับ เพลงนี้มิโอะก็ร้องนะครับ เป็นเพลงช้าครับ เพลงนี้ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า ผมไม่ถนัดเพลงช้าแบบเนี้ย มันกด จังหวะมันกดได้ดีกว่า แต่ มันกดแบบเราเล็งไม่ถูกไง ว่า เอ้ย มันถึงยัง พอมันถึงปั๊บบางทีเรากดไม่ถูกไง มันก็ ไม่ได้ครับ เออ ผมก็เลย ไอ้นี่นะครับ เพลงนี้ผมก็ไม่เคยฟัง ก็เพิ่งจะได้ยินตอนมาเล่นเกมนี่แหละครับ นะ เสียงกีตาร์ของ เอ่อ อาซึสะไม่ได้ยินเลย ได้ยินเบาๆ อืม อืม ดึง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  ดึงดึงดึงเออ นี่ไง เสียงกีตาร์ของ เอ่อ อาซึสะ เออ ได้ยินละ เพลงนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ ยังไม่ได้ไปลองไปหาแปลเลย เนี่ย มันมันเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ คือมันกะจังหวะยากมาก ผมแบบไม่ถนัดเพลงช้าไง เพลงเร็วยังแบบเออ พอฝึกมาบ้างแล้ว ถ้าใครเอ่อมาดูแล้วคิดว่ามันมีของเพลงซีซั่นสองด้วยอันนี้ไม่มีนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะ แต่ถ้าคนที่รู้อยู่แล้วก็มันจะมีแต่เพลงของซีซั่นหนึ่งแล้วก็เพลงเอ่อที่ที่ได้ไป มันเป็นเพลงอัลบั้มเดี่ยวที่แบบเอ่อเขาเอาไปร้องในในคอนเสิร์ตด้วยก็คือไอไอเพลงอะไรว่า อย่างเพลงเนี้ยก็น่าจะด้วยเนี่ยแหละเออ ของมิโอเนี่ย มันก็จะเป็นเพลงจากอัลบั้มเดี่ยวของเอ่อมิโออาซึสะลิสึบุกิอะไรเงี้ยยุย เออก็จะประมาณนั้นนะครับ ผมก็เสียดายมันไม่มีเพลงซีซั่นสองนะ ผมชอบเพลงซีซั่นสองอ่ะ อันนี้พูดส่วนตัวของผมนะ แต่ท่านผู้ชมอาจจะไม่อยากฟังก็ได้ แต่คือผมก็จะพูดนั่นแหละว่า จริงๆผมชอบเพลงเอ่อ You and I ของของเออพะ ตอนแรกผมก็ไม่ชอบแหละ แต่พอฟังดูอนิเมะไปมันมันเพลินไง เราต้องเราต้องดูเก็บรายละเอียดแต่ละฉากไปใช่ไหม พอดูไปเออ เพลงนี้เรารู้ความหมายแล้วมันแปลว่าอะไรคือ เออ เข้าใจแล้ว ผมก็เลยซึ้งกับเพลง You and I แล้วก็ โหเพลงนี้แบบ คือดีมากคือ You and I ก็ดี แต่เพลงนี้ก็ดีกว่า No Thank You โอ้โห คือดีอ่ะ เป็นเป็นเพลงปิดที่ผมรู้สึกว่ามันควรจะเป็นเพลงปิดทั้ง ทั้งหมดทั้งอันอ่ะ โอ้โห เนี่ย เพลงเนี้ย ถ้าคนที่คือเขาชอบเล่นเพลงช้าๆอยู่แล้ว เขาก็จะเล่นได้ดีกว่าผมไง แต่อันนี้คือผมไม่ถนัด มันก็จะได้แบบเนี้ยแหละครับ ระดับ สี่ ก็ถือว่าดีกว่าระดับดี หรือเปล่านะ ระดับดีมันมันเออระดับดีมันน่าจะแย่กว่า โอเค เข้าสู่เนื้อเรื่องต่อ K-On ภาคให้เลย
นี่ทุกคนฉันแต่งกฎใหม่ขึ้นมาแล้วนะหืมอะไรเหรอ นี่แหละจำไว้ให้ดีแหละ
โอเค อ่า ไอระบบนี้ก็เป็นระบบเอาไว้เช็คของแต่ละอย่างนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เอามาดูแบบไอฉากไอฉากเนี้ยได้ครับ ก็คือไอแต่ละฉากที่เราเล่นน่ะเป็นเนื้อเรื่องอย่างเงี้ย หรือการพูดคุยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าสรุปมันเนื้อเรื่องหรือการพูดคุย แต่เราก็สามารถมาดูได้อีกรอบครับ อ่ะ มันก็เป็นระบบที่เอาไว้ให้เราดูอะไรเล่นๆได้ครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนั้น โอเค
รับทราบค่ะท่านแม่ทัพลิสึ ถอยออกไป ค่ะ
<laughs>
อืม จัดการไปตามเหตุสมควรเถอะ พวกรุ่นพี่กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
โอเค ฮ่า เดี๋ยวผมจะไปรู้ก็ตอนที่ผมตัดคลิปเนี่ยแหละ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ เอ่อ จริงๆผมก็อยากเล่นต่อแหละ แต่ว่าคลิปเนี้ย ผมต้องลองลงไปก่อน ถ้ามัน ลงได้ปกติ เดี๋ยวผมจะทำซีทำภาคสองออกมาต่อก็คือ อี พี สองนั่นแหละ แต่ แต่ถ้ามันลงไม่ได้ปกติก็ อืม อาจจะได้ดูครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้ทำภาค อี พี สอง ต่อ อาจจะแค่ อี พี นี้ อี พี เดียวของเกมนี้ครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเวลาเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีและทำในสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ และอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ กินข้าวให้ตรงต่อเวลานะครับ ใช่ไหมอาซึสะ ใช่เลย เสียงอาซึสะมันคงจะไม่เป็นอย่างเงี้ยเลย เสียงอาซึสะมันน่ารักกว่านี้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับอาซึสะที่มายืนงงเรานะครับว่าเป็นอะไรพูดคนเดียว เออ นั่นแหละครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอไปก่อน See you again ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ว้าว